สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชาธิตาสุดเพียรนะคะ รหัส หก ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก อยู่หมู่เรียนที่หนึ่งนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาประมวลผลความรู้นะคะ ซึ่งอาจารย์ให้ศึกษา การประกันคุณภาพการศึกษานะคะ ตามพรบตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะคะ ว่าเป็นยังไงและมีที่มาแบบเป็นอย่างไรบ้างเขาบัญญัติอะไรไว้บ้างนะคะ ค่ะ พรบการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ ถูกตาถูกตาไว้ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หมวดหก มาตรฐาน และการประกันคุณภาพการศึกษาในมาตรา สี่สิบเจ็ด ถึง ห้าสิบเอ็ด และได้มีการปรับปรุงเรื่อยมาจนถึงพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับที่สี่ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ที่มีการ ปรับเปลี่ยนสังกัดของสถาบันอุดมศึกษาให้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงอุดมศึกษาที่อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะคะ ซึ่งสาระสำคัญของกฎหมายรวมถึงประกาศและมติของคณะกรรมการชุดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีการปรับปรุงมีดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับที่สี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีการปรับปรุงมาจาก พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ซึ่งจะมีการแก้ไขในมาตรา สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า และ ห้าสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ สอง พระราชบัญญัติ การอุดมศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบสอง ถึง หกสิบหก นะคะ ซึ่งจะมีสาระสำคัญดังนี้นะคะ ก็คือให้สถาบันอุดมศึกษาให้จัดมีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรการอุดมศึกษาของสถาบันอุดมศึกษานะคะ สอง การประกันคุณการประกันคุณภาพภายใน การติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถาบันอุดมศึกษาให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการมาตรฐานการอุดมศึกษาประกาศกำหนดนะคะ และ สาม การประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกนะคะ อาจประเมินได้โดยหน่วยงานรัฐของงานภาคเอกชนหรือหน่วยงานในต่างประเทศนะคะ โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการฐาน มาตรฐาน การอุดมศึกษานะคะ และแจ้งผลการประเมินให้กับสำนักปลัด กระทรวงทราบนะคะ สาม นะคะ จะเป็นกฎหมายการประกันคุณภาพการศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ สาม นะคะ สาระสำคัญคือให้สถานศึกษาแต่ละแห่งนะคะ จัดมีการรับประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษานะคะ โดยมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาแต่ละระดับและแต่ละประเภทนะคะ สามจุดสอง นะคะ จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษานะคะ ที่มุ่งคุณคุณภาพมาตรฐานการศึกษา และดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้นะคะ ค่ะและ สาม จัดให้มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา และจัดส่งรายงานผลประเมินตนเองนะคะ ให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดนั่นเองค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ